ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนคะสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้เป็นวิชาประวัติศาสตร์หน่วยการเรียนรู้ที่2เรื่องชุมชนของเราซึ่งเป็นตอนที่1หน่วยนี้รู้สึกว่าคุณครูจะทำคลิปวิดีโอทั้งหมด4คลิปนะคะคลิปสุดท้ายเนี่ยเป็นคลิปแบบทดสอบหลังเรียนค่ะ เด็กๆมาดูเด็กๆทราบไหมคะว่าตอนนี้เด็กๆอาศัยอยู่ในชุมชนชื่อว่าชุมชนอะไร ชุมชนวัดหงส์รัตนารามนั่นเองชุมชนของเราเนี่ยนะคะเป็นชุมชนที่มีคนอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่มภายในชุมชนประกอบด้วยคนที่มาจากหลายครอบครัว ครอบครัวมีคนเหล่านี้มีการดำเนินชีวิตมีความเชื่อมีภาษาและมีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกันเห็นได้จากเรื่องของการแต่งกายอาหารชนิดต่างๆบ้านเรือนและประเพณีของชุมชนภายในชุมชนยังมีบ้านเรือนซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยมีวัดมีโรงเรียนมีตลาดมีที่ประกอบอาชีพมีที่พักผ่อนและอื่นๆนอกจากนี้ ชุมชนยังเป็นแหล่งวัฒนธรรมที่สำคัญด้วยค่ะ นี่คือภาพแผนผังนะคะที่คุณครูทำขึ้นนะคะ เป็นแผนผังของชุมชนวัดหงส์รัตนารามของเรานะคะเด็กๆสามารถดูภาพนี้ได้จากหนังสือที่นี่วัดหงส์นะคะ ถ้าเด็กๆอยากจะทราบเรื่องราวประวัติความเป็นมาของชุมชนวัดหงส์รัตนาราม เดี๋ยวคุณครูแนะวิธีในการสืบค้นถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะว่าเรา จะทำอย่างไรกัน ชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ยนะคะคุณครูจะบอกให้เลยว่ามีสภาพแวดล้อมที่มีความแตกต่างกันไปซึ่งผลมาจากเรื่องของภูมิประเทศภูมิอากาศรวมทั้งลักษณะทางด้านวัฒนธรรมของผู้คนที่อยู่ในชุมชนนั้นทำให้วิถีชีวิตของคนในแต่ละชุมชนมีความแตกต่างกันไปนะคะ แต่ไม่ว่าเราจะมาจากชุมชนไหนก็แล้วแต่มาจากสถานที่ไหนก็แล้วแต่เมื่อเรามาอยู่รวมกันเราก็ต้องเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชนของเรานะคะเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนประเพณีและวัฒนธรรมเราก็เข้าร่วมกิจกรรมเดียวกันเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบ้านวัดและโรงเรียนและความสัมพันธ์ระหว่าง ตัวของนักเรียนตัวของครูตัวของผู้ปกครองตัวของชุมชนให้มีความรักความสามัคคีกันนั่นเองและเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งกันและกันค่ะ นี่คือภาพที่คุณครูเอามาเนี่ยมาจากเว็บไซต์ของวัดหงส์รัตนารามนะคะ เป็นภาพที่คุณครูให้ดูก็คือเป็นภาพชุมชนของวัดหงส์นี่คือทางประตูทางเข้าของโรงเรียนกับวัดหงส์รัตนารามด้านซ้ายมือนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่า ในอดีตที่คุณครูถามนะคะถามผู้เฒ่าผู้แก่และคุณครูศึกษาจาก หนังสือที่นี่วัดหงส์เนี่ยนะคะเขาบอกว่าในอดีตเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วค่ะในสมัยอดีตกับปัจจุบันย่อมมีความแตกต่างกันเรื่องของความเจริญแต่ทีนี้เขาบอกว่าในชุมชนวัดหงส์เมื่อก่อนเป็นป่านะคะเป็นป่าและก็เป็นสวนผลไม้นะคะแต่พอมีคนหลายๆคนเข้ามาอาศัยก็มีการ จับจอง การทำนู่นทำนี่สร้างบ้านสร้างเรือนก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงจนมาถึงทุกวันนี้เด็กๆเห็นไหมคะว่ามีสถานที่ราชการมีบ้านเรือนมีแฟลตมีคอนโดมีห้างสรรพสินค้าเล็กๆมาอยู่ในชุมชนซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยไม่มีของพวกนี้เลยบ้านเรือนของคนก็เหมือนกันนะคะบางบ้านก็เป็นบ้านไม้บางบ้านก็เป็นปูนที่เลียนแบบมาจากชาติตะวันตกนะคะส่วนด้านขวามือนะคะก็เป็นภาพที่ล่าสุดของชุมชนวัดหงส์รัตนารามของเราที่มีการเปลี่ยนแปลงเด็กๆลองนึกดูสิคะตอนเด็กๆอยู่อนุบาลหรืออยู่ป.1 ว่าหน้าโรงเรียนของเราเนี่ย เป็นอย่างไรถนนเป็นอย่างไรคะ ถนนแคบเป็นถนน เวลารถขับเนี่ยขับสวนกัน ต้องจอดค่ะนักเรียนเพราะแคบนะคะแล้วก็ถนนก็ไม่กว้างแบบนี้แต่ทีนี้ ก็ได้มีการเปลี่ยนชุมชนก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะถนนก็ ขับคล่องขึ้นกว้างขวางขึ้น นะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อก่อนตรงสวนหย่อมนั้นก็มีบ้านเรือนคนซึ่งบ้านเรือนของคนเนี่ยนะคะในชุมชนวัดหงส์เนี่ยอาศัยในพื้นที่ของวัดหรือก็เช่าของวัดส่วนหนึ่งนะคะแต่ทีนี้พอมีการเปลี่ยนแปลง คนก็เลยอพยพไปอาศัยอยู่ที่อื่นตอนนี้ ในสวนตรงนี้ก็เป็นที่พักผ่อนให้กับชาวชุมชนวัดหงส์เวลาเรา เมื่อยล้าหรือ อ่อนเพลียอยากพักสายตาเราก็มองมาตรงหน้าโรงเรียนของเราเป็นสวนหย่อมที่เขียวเจ้าอุ่มมีต้นไม้ นะคะนี่คือการเปลี่ยนแปลงชัดเจนมากๆเลย เขาบอกว่าชุมชนที่มีคนส่วนใหญ่ที่นับถือศาสนาหรือ นับถือพระพุทธศาสนาพอถึงวันสำคัญกับเด็กๆไม่ว่าเราจะมาจากชุมชนไหนมาจาก การวัฒนธรรมประเพณีอย่างไรแต่เมื่อเรามาอยู่รวมกันเราก็ทำกิจกรรมเหมือนกันค่ะเวลาวันสำคัญวันเข้าพรรษาวันวิสาขบูชาวันอาสาฬหบูชาผู้คนส่วนใหญ่ก็จะไปทำบุญที่วัดฟังเทศน์ฟังธรรมเวียนเทียนโรงเรียนของเราก็เหมือนกันค่ะเวลาถึงเวลาวันสำคัญคุณครูก็ทำกิจกรรมให้กับเด็กๆนะคะ ก็คือตักบาตรในวันสำคัญ หรือไปเวียนเทียนในวันสำคัญเห็นไหมคะว่าโรงเรียนของเราก็จัดกิจกรรมเข้าร่วมกับชุมชนเพื่อแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมทางด้านศาสนากันนั่นเองนะคะ จะเห็นได้ว่าแต่ละชุมชนเนี่ยต่างก็มีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันตามสภาพแวดล้อมเด็กนักเรียนถ้าหนูอยู่ต่างจังหวัดก็อีกแบบหนึ่งหนูมาอยู่ในกรุงเทพหนูมาอยู่ในชุมชนวัดหงส์ก็อีกแบบหนึ่งนะคะซึ่งเป็นผลในการประกอบอาชีพก็หลากหลายการแต่งกายก็คนละแบบกันอาหารการกินก็คนละอย่างอย่างครูแคทก็มาจาก ใต้ครูแคทก็กินแกงไตปลา อะไรพวกเนี้ยแต่พอคุณครูมาอยู่ในกรุงเทพคุณครูก็แลกเปลี่ยนกินอาหารอื่นบ้างอาหารต่างชาติบ้างอาหารของคนอีสานบ้างเห็นไหมคะว่านี่คือเรามาอยู่รวมกันแล้วเราก็มีการแลกเปลี่ยนเรื่องของอาหารเกิดขึ้นตอนนี้คุณครูก็ทานอาหารอีสานได้แล้วส้มตำครูก็ ทานได้แล้วส่วนคุณครูที่เป็นชาวอีสานก็สามารถ ทานแกงไตปลาของครูได้แล้วเห็นไหมคะ เด็กๆจะทำอย่างไรนะคะขั้นตอนจะทำอย่างไรถ้าเด็กๆอยากจะทราบประวัติความเป็นมาของชุมชนวัดหงส์ สืบค้นข้อมูลชุมชน 1. สำรวจว่าชุมชนในชุมชนของนักเรียนไม่ว่าเด็กนักเรียนจะอยู่ในชุมชนวัดหงส์หรือเด็กๆจะอยู่ในชุมชนอื่นนะคะ1. สำรวจชุมชนว่าชุมชนของนักเรียนเนี่ยประกอบไปด้วยสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนโรงเรียนวัดมัสยิดตลาดสะพานถนนนาสวนไร่และธรรมชาติแม่น้ำป่าชุมชน อยู่บริเวณใดนักเรียนอาจจะทำเป็นแผนผังง่ายๆแสดงที่ตั้งของสถานที่ต่างๆเหมือนที่คุณครูให้ดู เฟรมที่2ที่ผ่านมานะคะแผนผัง ชุมชนวัดหงส์ 2. สอบถามผู้รู้ในชุมชนใครล่ะถ้าดูต่างจังหวัดกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือถามคุณครูถามญาติผู้ใหญ่ถามคนในชุมชน มีอาชีพอะไรบ้างมีวัฒนธรรมประเพณีสำคัญอย่างไร ถ้าเด็กๆอยากรู้ในชุมชนว่าถามผู้เฒ่าผู้แก่ถามพระที่ แก่ๆที่อยู่วัดเรานานๆถามผู้นำชุมชนหรือจะ search ใน Google หรือจะอ่านในหนังสือที่นี่วัดหงส์คุณครูก็ได้ทำประวัติไว้ นี่คือ3ศึกษาจากภาพถ่ายและสถานที่สำคัญในชุมชนในวัดหงส์รัตนารามของเราก็เช่นกัน วัดหงส์รัตนารามมีสถานที่สำคัญหลากหลายที่นักเรียนไปศึกษานะคะในวัดของเราเนี่ยแค่วัดของเราอย่างเดียวก็มีแหล่งข้อมูลหรือแหล่งความรู้นะคะที่เราสามารถเข้าไปศึกษาค้นคว้า ได้นะคะอย่างเช่นพระเจ้า